เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปใช้เหรียญแรกันหน่อย ไปที่ shop นะครับ จุดแลกของ มันจะมีตั๋วอยู่สองตั๋ว นี่ ที่ว่าเวียนกลับมาให้แลกนะครับ เดี๋ยวผมจะแลกเป็นอันนี้ก่อน เฮ้ย ไอตั๋วหนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลดไปแล้วเหรอ ไวเกิน ยังไม่ทัน ยังไม่ทันกดแลกเลย โอ้ มัวแต่ทำอย่างอื่น จบเลย อ๋อ หรือว่ามันคืออันนี้วะ เออ ใช่ใช่ หนึ่งพันกับเก้าพันครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อ่า เก้าพันก็ อัน อันที่จริงแลกไปสองอันเลยดีกว่า ปั๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ปั๊บ โอเค มีอันนี้ที่ว่ายังไม่พอใช้นะฮะ ก็ไปที่กาชานะครับ จากนั้นมาอยู่ที่ตั๋วครับ มันก็อยู่ที่ตรงนี้ นี่ เปิดอัน หนึ่งพันก่อนดีกว่า ได้ตัวอะไรบ้าง อ๋อ หนึ่งพันก็จะได้เป็นตัวประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกนะ เหรียญแร่หนึ่งพันเนี่ย ถ้าจะให้เลือกนะครับ ก็เลือกเป็นอิชิดะ หรือไม่ก็ โอ้ย มันออกง่ายจังเลยเนี่ย หรือไม่ก็ อิจิโกะนะฮะ เนี่ย ปึ๊บ อิชิดะกับอิจิโกะ งิน ไอเซน นะฮะ ถ้าให้จัดลำดับความสำคัญเลยก็คือ อิชิดะ อิจิโกะครับ มาอันดับหนึ่งเลยทั้งคู่ อ่า ตามด้วยไอเซนครับ อันดับสอง งินอันดับสามครับ อ่า ตัวนี้กับตัวนี้อันดับสี่ครับ เบียคุยะกับ เรนจิครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะ ส่วนอันนี้ถ้าผมต้องการเลือกผมขอเลือกเป็น อิชิดะก่อนนะฮะ เป็นโบนัสบันทึกสงครามช่วงนี้ครับ แล้วก็มันค่อนข้างแรงนะผมชอบ ต่อไปเป็นตั๋วของ เก้าพัน นะครับ โอ้ ตั๋ว เก้าพัน ก็ดูดีพอสมควรนะเนี่ย มีตัวหลายตัวเลยนะเนี่ย ถ้า ถ้าจะให้แนะนำตัวที่ควรเลือกของตัวนี้นะ ก็นี่เลย เนลครับ อ่า ริรุกะ เอ่อ ลูเคีย ไว้ อิจิโกะ นะครับ อิจิโกะตัวนี้ อุนตัวนี้ อิชิดะ อิจิโกะ โผล่มานี่อีก ตัวนี้ก็ได้นะ โอ้ แต่ละตัว เฮ้ย ทำไมมันขึ้นนิว ทั้งที่ผมมีเนี่ย หรือว่าผมไม่ได้ตัวห้าดาวว่าได้เฉพาะหกดาวมาใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเลือกไว้เมื่อกี้นะ อิจิโกะ ไว้ เนล ริลูกะนะฮะ ลูเคีย ตัวพวกนี้คือตัวแรงๆทั้งนั้นนะ ยินก็ได้ โทชิโร่ก็ได้นะครับ อิจิโกะตัวนี้ก็ได้ อุนก็ได้นะ ส่วนตัวผม ถ้าผมจะเลือกตอนนี้คือผมต้องเลือกตัวที่ยังไม่ได้ทำเพชรนั่นเอง ตัวห้าดาวที่ยังไม่ได้ทำเพชรก็มีตัว อ่า ซุนซุน นอกจากซุนซุนแล้วก็มี เอ่อ โทชิโร่ส้มตัวนี้นะครับ ก็ขอเลือกเป็นตัวที่ยังไม่ได้ทำเพชรแล้วกันครับ สำหรับผมนะ แต่ถ้าให้แนะนำทุกคนก็อย่างที่บอกครับ เนลครับ ลูเคีย ตัวนี้ ริลูกะ นิน โทชิโร่ ไว อิจิโกะ นะฮะ ตัวนี้ก็ได้ครับ ดรอป ตัวนี้ครับแรง ตัวนี้ครับสุดยอดตัวซับ ตัวนี้แรง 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 ตีกิวแรง ตีกิวดี ไอเซน นี่ เบียคุยะ อิจิโกะ นะ แล้วแต่ชอบเลย ก็ประมาณนี้ ส่วนผมก็ขอเลือกตัวที่ยังไม่ได้ทำเพชรละกัน เดี๋ยวขอดูตัวที่มันคุ้มค่ามากที่สุดก่อน อันดับแรกเป็นซุนซุน เพราะว่า ห้าดาวยังไม่ได้นะผมน่าจะได้ซุนซุนหกดาวมา เอ่อ โทชิโร่ตัวนี้ไม่มีได้อย่างไร ตัวนี้ก็ไม่มี นิว ตัวนี้มีแต่ทำไมขึ้นนิวผมก็งงมาก ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ไม่มี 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 โอเค หลายตัวอยู่ จะเอาตัวที่ยังไม่ได้ทำเพชร หรือว่าจะเอาตัวเพื่อไปอัพให้มันแรงดีกว่า โอเค หลังจากที่ผมออกไปดูตัวละครผมมาแล้ว ผมมีตัวสองตัวที่ผมควรตัดสินใจคือ อิชิดะครับ สี่ทับห้า และ อิจิโกะตัวนี้ สี่ทับห้า ซึ่งผมประเมินจากสองตัวนะผมขอเอาอิจิโกะ เพราะว่ามันยังใช้ในดันกิลปัจจุบันได้ ซึ่งผมไม่มีตัวที่แรงกว่านี้ในการดันกิลของอิจิโกะตัวนี้ครับ มันดันกิลอะไรวะเนี่ย ต้องเข้าไปดูก่อน ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าคือพอถึงตอนดันกิวอ่ะ อิจิโกะตัวนี้ได้เป็นตัวที่แรงที่สุดเท่าที่มีเลยครับ พรโลกกับมนุษย์ ผมเลยต้องเลือกอิจิโกะตัวนี้จริงๆ ให้มันเป็นเวลม่วงไปซะจบๆ เวลม่วงมันก็จะแรงด้วยนะ ไปสุ่ม เอาได้เป็นเลือดครับ โอเค ของดีคงไม่ได้มาง่ายๆ ปั๊บ แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็นสิบ แต่ผมมีแค่เก้าไม่เป็นไรครับ รออีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้เป็นเวลม่วงแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ ใครมีตัวดีๆ อยากเลือกตัวไหนก็เต็มที่เลยนะ หรือว่าเลือกตัวไหนไม่ได้ก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้กัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ